ท่ามกลางกระแสการพัฒนาอย่างต่อเนื่องของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่เป็นเสมือนดาบสองคมที่อาจนำมาซึ่งการพัฒนาคุณภาพชีวิตของมนุษย์ ให้เจริญรุดหน้าอย่างรวดเร็ว หรืออาจเป็นที่มาของหายนะอย่างใหญ่หลวงที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ เราคือหนึ่งในผู้ให้การศึกษาด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่มุ่งดำเนินงานวิทยาศาสตร์อันสอดคล้องกับการพัฒนาสังคมและประเทศชาติอย่างยั่งยืน ภายใต้การนำของท่านคณบดี ศาสตราจารย์ ดร.ละอ.ศรีเสนาะเมือง และทีมผู้บริหารงานที่เข้มแข็ง คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม จึงพร้อมที่จะมอบทางเลือกที่หลากหลาย และโดดเด่นสู่วงการวิทยาศาสตร์ไทย ด้วยหลักสูตรทั้งสิ้น 20 หลักสูตร จาก 4 ภาควิชา ได้แก่ ภาควิชาคณิตศาสตร์ ภายใต้การเรียนการสอนโดยคณาจารย์ที่มากประสบการณ์ และเครื่องมือที่ครบครัน เราพร้อมแล้วกับการเป็นผู้สร้างบัณฑิต ที่มีความรู้ความสามารถทางคณิตศาสตร์ สถิติ ระบบสารสนเทศ และคอมพิวเตอร์ การใช้โปรแกรมทางวิทยาศาสตร์ที่ทันสมัยต่อความต้องการของโลกในยุคโลกาภิวัตน์ สามารถทำงานได้ทั้งหน่วยงานของภาครัฐและเอกชน ภาควิชาฟิสิกส์ เพื่อตอบรับกับกระแสความต้องการด้านพลังงานทดแทนที่เพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ เราคือผู้มุ่งมั่นพัฒนาเทคโนโลยีแห่งอนาคต ด้วยการพัฒนางานวิจัยด้านอิเล็กทรอนิกส์และพลังงานทดแทน โดยใช้ทรัพยากรท้องถิ่น และมุ่งผลิตนักวิชาการด้านเทคโนโลยีและพลังงานทดแทน สามารถสร้างสรรค์งานวิจัยเพื่ออนาคตของชาติอย่างยั่งยืน ภาควิชาเคมีเป็นหน่วยงานที่มุ่งมั่นสร้างองค์ความรู้ใหม่ เพื่อพัฒนาท้องถิ่นและชุมชน ให้มีศักยภาพในระดับนานาชาติ เพื่อตอบสนองความต้องการของโลกยุคโลกาภิวัตน์ และผู้ประกอบการที่มีความต้องการบัณฑิตคุณภาพสูง มีเครือข่ายงานวิจัยทั่วประเทศ ทำให้เรามีศักยภาพในการผลิตบัณฑิตออกสู่ตลาดแรงงาน และถนนสายวิชาการ ให้มีมาตรฐานเทียบเท่าระดับสากล ภาควิชาชีววิทยา ด้วยความหลากหลายของสิ่งมีชีวิต และพื้นที่อันกว้างใหญ่ไพศาลของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาควิชาชีววิทยา จึงมุ่งให้ความสำคัญกับภูมิปัญญาท้องถิ่น รวมทั้งการเรียนการสอนที่เน้นให้นิสิตรู้จักพัฒนาทรัพยากรที่มีอยู่ในภูมิภาค ให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุดและยั่งยืน ในรูปแบบของสาขาต่างๆ คือ ชีววิทยาทั่วไป สัตววิทยา พฤกษศาสตร์ จุลชีววิทยา พันธุศาสตร์ นิเวศวิทยา และบรรพชีวินวิทยา วันนี้ 4 ภาควิชา 20 หลักสูตร พร้อมแล้วในการเป็นผู้นำด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ที่จะนำภูมิปัญญาท้องถิ่นมาพัฒนาเป็นงานวิจัยระดับสากล ให้เป็นรูปธรรมอย่างแท้จริง บนอัตลักษณ์ ศูนย์กลางเห็ดมีฤทธิ์ทางยา ศึกษาบรรพชีวิน ถิ่นนวัตกรรมไหม ใช้พลังงานทดแทน